ดีนะทุกคน วันนี้มาพบกับแม่บ้านสายติสท์อีกแล้วหูน่าสุดมาก คือวันนี้เราอะจะมารีวิวการกินยาไป่ฟ่งของเรานะ ว่าเรากินยังไง แล้วหลังจากกินไป 3 เดือนแล้วเนี่ย อาการมดลูกเป็นยังไงบ้าง แล้วมีเบบีหรือยังแต่แน่นอนจ้ะยังไม่มีจ้ะบอกแต่ตรงนี้เลย แต่แค่จะรู้สึกว่าร่างกายมันแข็งแรงขึ้น รู้สึกมดลูกแข็งแรงขึ้น แล้วก็จะมีการบอกทริคด้วยนะว่ากินยาตัวนี้ควรหลีกเลี่ยงอาหารอะไร หรือว่าควรทำตัวยังไง เราบอกก่อนว่าเรากินแบบมีหมอจีนนะ แต่เผื่อใครซื้อกินเอง แล้วก็รู้สึกว่าปรับตัวไม่ถูกหรือปฏิบัติตัวไม่ถูกจะได้ดูคลิปเราไว้เป็นประโยชน์นะทุกคน หน้าตาของยานี้ก็จะเรียกว่า1ลูกเทียนนะ อันนี้จะเป็นไป่ฟ่งแบบสัญชาติสิงคโปร์นะทุกคนเทออกมาจะเป็นเม็ดเล็กๆนะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำขิง เราอ่ะจะผสมกับ โกโก้ไม่ใช่กาแฟนะจ๊ะ กับน้ำอุ่น นี่คือหน้าตาของยานะ มันจะเป็นเม็ดเล็กๆอย่างนี้เวลาแกะออกมาใช่ปะ อันนี้จะเป็นน้ำขิงผสมโกโก้ คือเราชอบกินแบบนี้ เพราะว่าหมอจีนบอกว่าการกินโกโก้เนี่ยมันจะดีมากๆ โอเคนะทุกคนหลังจากกินเสร็จใช่ไหม เราก็จะมาพูดเรื่องต่างๆ คือเราอ่านจากอะไรรู้ไหมอ่านจากที่เราเขียนในเพจ เพราะว่าเราเขียนรีวิวการกินไป่ฟ่งแล้วเหมือนกันเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูว่าเราดูของเพจตัวเองนะเธอ นี่ อันนี้ของเราเอง รีวิวกินยาจีนไป่ฟ่งนะ เอาบอกก่อนว่า ยาจีนอะศาสตร์ไป่ฟ่งหรือไป่ฟุ้งเนี่ยนะ มีทั้งหมด3สัญชาติที่หมอบอกเราจะมีสิงคโปร์ มีฮ่องกง แล้วก็มีจีน แบบที่เรากินอะกินแบบสิงคโปร์ กินทั้งหมด8ลูกเทียนนะทุกคน เริ่มกินตั้งแต่วันที่ประจำเดือนหมดแบบแห้งสนิท แล้วก็กินเสร็จเว้น2วัน แล้วก็กินอีก กินแบบนี้ไปจนครบ8ลูกเทียน ในขณะที่กินก็ต้องกินน้ำให้เยอะๆ กินน้ำแบบให้เกิน 1,600 ml ต่อวัน เพื่อ เมษาเพราะว่า เพื่อที่จะไม่เป็นร้อนใน เพราะว่ายานี้มันร้อนมาก มันจะทำให้เราเป็นร้อนในได้นะ ก็คือถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็ให้กิน1ขวด อันจริงๆอันนี้มันคือ 1.45 ลิตรใช่ไหม เราสามารถกินได้1ขวดกับอีกครึ่งหนึ่งก็ได้ อาการของเราอะเราเป็นมดลูกบาง แล้วก็เป็น PCOS นะทุกคน เวลากินยาตัวเนี้ยต้องกินอาหารธาตุร้อน ยอดผักอ่อนต่างๆห้ามกินนะ ห้ามกินหน่อไม้ตลอดชีวิตเลย ห้ามกินหัวไชเท้าหรือว่าน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนอกบ้าน เวลาจะกินก๋วยเตี๋ยวนอกบ้านเนี่ยจะต้องกินเป็นแบบแห้งเท่านั้น ห้ามกินชาทุกอย่างเด็ดขาด เพราะว่า2ตัวนี้จะทำให้ล้างยากอีกอย่างหนึ่งเราลืมเขียนในเพจนะ ห้ามกินกะทิด้วย ห้ามกินแกงกะทิ ห้ามกินขนมที่ทำจากกะทิ ห้ามกินสับปะรด เพราะว่ามันเป็นฤทธิ์เย็น แล้วก็ห้ามกินน้ำเย็นน้ำแข็งไอติมใดๆ ต้องกินน้ำอุณหภูมิห้องหรือว่าน้ำอุ่นเท่านั้นนะ แล้วก็ สิ่งที่ต้องทำช่วงที่กินนะทุกคนคือเราต้องเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตเลย คือต้องนอนเร็ว เพราะว่าพอกินยาไปสักพักเดี๋ยวยามันก็จะออกฤทธิ์แหละ ก็หลับสบาย โอเค ตลอดคืนใช่ไหม เราต้องนอนเร็ว กินน้ำขิงอุ่นเช้าเย็น คือตอนเช้าก็กิน ตอนเย็นก็กิน ถึงแม้ว่าจะไม่กินไป่ฟ่งนะ คือในชีวิตประจำวันอะต้องกินน้ำขิง แต่วันไหนที่กินยา เปลี่ยนจากตอนที่จะกินตอนเย็นก็มาเป็นกินคู่กับไป่ฟ่งตอนกลางคืนแทน แล้วเราก็หวังว่าโพสต์นี้ไม่ใช่สิ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะ เผื่อใครกำลังแบบกินยาจีนอยู่ใช่ไหม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะ วันนี้คลิปก็สั้นๆเท่านี้แหละ เราต้องไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย อ๋อ ก่อนไปก็ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเพจของเราด้วยนะทุกคน แล้วก็เราและเมษาไปก่อนนะ บ๊ายบาย